เชื่อว่าหลายคนที่ติดตามข่าวข้อพิพาทไทยกัมพูชา จะต้องคุ้นหน้าคุ้นตากับพลโท บุญสิน พาดกลาง แม่ทัพภาคที่ 2 ผู้มีบทบาทสำคัญในการปกป้องอธิปไตยของไทย พลโท บุญสินสำเร็จการศึกษาจากโรงเรียนเตรียมทหารรุ่นที่ 26 และโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้ารุ่นที่ 37 เคยผ่านตำแหน่งมากมายตั้งแต่ ผู้บังคับกองพันกองร้อย เสนาธิการกองพล รองแม่ทัพภาค 2 และแม่ทัพน้อย 2 ก่อนขึ้นเป็นแม่ทัพภาคที่ 2 ลำดับที่ 44 แนวทางของท่านแม่ทัพเน้นหนักด้านการรักษาความมั่นคงชายแดน ผูกสัมพันธ์กับชุมชนและประเทศเพื่อนบ้าน จุดเด่นที่สุดคือ ท่านใช้ภาษาอีสานสื่อสารกับประชาชนทำให้เข้าใจบริบทในพื้นที่จริง และสร้างความเชื่อใจในท้องถิ่น และล่าสุดมีนักข่าวไปสัมภาษณ์ท่านเรื่องที่ว่า ท่านหน้าเหมือนคุณมนต์แคนแก่นคูน ดูซิท่านจะว่ายังไง
แท็กซี่ก็บอกว่าเหมือนนะ
ท่านยังบอกอีกว่าร้องเพลงโชว์ไม่ได้ เดี๋ยวเขมรไม่กลัว ร่วมให้กำลังใจท่านแม่ทัพ และทหารไทยทุกคนได้ในคอมเมนต์ด้านล่างค่ะ